คีย์บอร์ดไซส์เล็กมาอีกแล้วมากันเต็มไปหมดเลย ตัวนี้ขอมารีวิวเองเลยด้วยซ้ำไปนะครับ อยากลองมาก ๆ เห็นกิตติศัพท์ของเขานะ กับ HyperX Alloy Origins ในรุ่น 60 นะ 60%นั่นเอง อย่างล่าสุดเองหลาย ๆ คนน่าจะได้ข่าวแล้วนะฮะว่า HyperX เนี่ยถูกซื้อกิจการไปโดย HP ถูกไหม แต่เขายังคงใช้ทีมงาน HyperX เจ้าเดิมอยู่นะครับ และตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในคีย์บอร์ด HyperX ที่อยู่ภายใต้ร่มเงาของ HP กันเลยล่ะครับ ซึ่งมันจะเจ๋งแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันได้เลยกับคีย์บอร์ดตัวล่าสุดไซส์เล็ก ๆ 60%แบบนี้ตามไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ ในมือซ้ายของ ADBIG เนี่ยคือตัว HyperX Alloy Origins 60 นะครับ เป็นคีย์บอร์ดไซส์มินิมอล 60%ตัวล่าสุดจาก HyperX เมื่อกี้จะเล่นล่าสัตว์ คิดในหัวไม่เอาดีกว่า <laughs> นะครับ ซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้เรียกว่าเป็นคีย์บอร์ดรุ่นแรก ๆ เลยแหละครับ ที่ HP เนี่ยเข้าซื้อกิจการของ HyperX นะครับ เรียกว่า HyperX ตอนนี้อยู่ใต้ร่มเงาของ HP Hewlett Packard เต็มตัวแล้วเนาะ ซึ่งเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับมีคุณสมบัติเด่นหลาย ๆ อย่างเลย เริ่มตั้งแต่ราคาครับ ราคาของมันเนี่ยอยู่ที่ราคา 3,290 บาท นับว่าเป็นคีย์บอร์ดไซส์ 60%ที่ราคาไม่สูงมาก แล้วที่สำคัญนะฮะ คีย์บอร์ดตัวนี้ทาง HyperX เขาบอกว่าเป็นคีย์บอร์ดที่ออกแบบมาเพื่อความทนทาน ใช้งานได้ยาวๆ วัสดุดี อลูมิเนียมที่เขาใช้เป็นเกรดเดียวกับเครื่องบินเลย เฮ้ย มันจะเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรออ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยนะครับ โดยตัวกล่องของเจ้า HyperX นะครับ ก็จะมาในกล่องสีขาวแดงนะ ต้องบอกตามตรงนะว่านี่คือครั้งแรกที่ ADBIG ได้รีวิวคีย์บอร์ด HyperX เลยนะครับ ด้านบนเขาก็จะมีตัว HyperX ที่เป็นโลโก้ของเขานะครับ รุ่นนะฮะ HyperX Alloy Origin 60 นะฮะหรือ 60 นั่นเองนะครับ อันนี้จะอธิบายว่าเป็นคีย์บอร์ดใน format 60%เนาะ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นตัวซอฟต์แวร์นะครับที่ปรับสีปรับไฟอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้นะครับ เรียกว่า Unity นะครับของทาง HyperX เอง รวมไปถึงนะครับในส่วนของ Keycap ต่างๆ จะเป็น Double Shot PBT ด้วย ด้านข้างนะครับ ตรงนี้เขียนไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ว่าเจ้านี่ใช้สวิตช์ของ HyperX เอง ที่เป็นสวิตช์กลไก Mechanical นะครับแบบ Linear Switch Red นะครับ ตัวแป้นพิมพ์จะเป็นภาษาอังกฤษนะ แต่ตัวนี้ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ว่าเวลาเข้าไทยแล้วจะเป็นแป้นไทยผสมอังกฤษหรือเปล่า เพราะตัวนี้ส่งมาจากต่างประเทศเลยนะครับ ประกัน 2 ปีนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะรองรับกับอุปกรณ์ได้หลากหลายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น PC PlayStation รวมถึง Xbox One ด้วย บริเวณด้านหลังเองนะครับของตัวกล่องก็จะมีระบุฟีเจอร์ต่างๆ เอาไว้โดยภาพรวมนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวเฟรมที่เป็นตัวโลหะอลูมิเนียมอลลอยแข็งแกร่งแบบนี้นะครับยกฐานสูงได้3เลเวลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของไฟต่างๆ ที่เรียกว่าครอบคลุมมากๆนะครับปรับได้ง่ายๆ สวยงามด้วยเนาะแล้วก็จะมีตัว space bar ต่างๆ มี keycap puller มาให้นะครับ package content ต่างๆ อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะครับ แต่จะใช้คัตเตอร์ธรรมดาธรรมดาไม่ได้ต้องใช้นี่ฮะ IO panel <laughs> คมกริบบาดมือนี่เนื้อแหว่งเลยเดียวนะฮะ สามารถกรีดสติกเกอร์ได้อย่างสบายๆเลย คมๆ <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูpackage content ด้านในกันว่ามีอะไรยังไงกันบ้างนะครับ เข้ามาก็จะเจอกับตัวนี้ครับเป็นคู่มือการใช้งานอยู่บริเวณด้านบนนะฮะ ตัวนี้จะระบุเอาไว้นะครับ HyperX has your covered นี่ก็จะมีผลิตภัณฑ์ของ HyperX เยอะแยะมากมายนะครับ หูฟังคีย์บอร์ด RAM นะครับเมาส์นะครับ แผ่นรองเมาส์ SSD USB Flash Drive ข้างในนะฮะ เป็นในส่วนของคู่มือการใช้งานนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ที่ระบุไว้นะครับ ว่าจะมีแถมอะไรบ้าง มีลักษณะของปุ่มกดที่กดฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ กับปุ่มไหนเราจะได้เป็นคำสั่งอะไรนะครับ เข้ามาดูกันก่อนได้คู่มือตัวนี้ค่อนข้างสำคัญนะฮะ เปิดกล่องออกมานะครับ ผมเห็นหลายแบรนด์มากเลยไม่เข้าใจทำไมเขาไม่ใส่ตัวพลาสติกที่เป็นพลาสติกครอบมาทำไมใส่มาเป็นถุงแบบนี้นะฮะ ลดต้นทุนเหรอ หรือว่า อาจจะรักษาธรรมชาตินะฮะรักโลกหรือเปล่าอะไรแบบนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆนะ แต่ถ้าใส่เป็นกรอบมาอย่างน้อยก็กันฝุ่นได้อะไรได้นะ อันนี้ก็เดี๋ยวลองไปถามแบรนด์ดูก็แล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นตัวแป้นพิมพ์นะครับ เฮ้ย หนักว่ะ ค่อนข้างหนักนะสำหรับตัวแป้นพิมพ์นะครับ ด้านในนะฮะก็จะมีเป็นตัวหนังสือที่เรียกว่าหลายๆภาษาเลยระบุเอาไว้ถึง การรับประกันต่างๆนี่ครับ แล้วก็ด้านบนด้านนี้ จะมีเป็น สายสัญญาณ และ Keycap นะครับ พร้อมกับ Keycap Puller เดี๋ยวมาดูกัน มีอะไรบ้าง เอาที่นี่ก่อนดีกว่า สายสัญญาณของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบมีสายนะฮะ ไม่ใช่แบบ wireless นะ สายสัญญาณก็จะเป็นด้านหนึ่งนะครับ Type A ด้านหนึ่ง Type C นะฮะ ดีมากใช้ Type C แล้วนะครับ สุดยอด แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็น Keycap ที่ต้องเรียกว่าเป็น Keycap แต่งเสริมมาให้นะครับ เพิ่มความเป็น HyperX เข้ามา นี่ ตรงนี้จะเป็นปุ่มสำหรับ Escape นะครับ Escape แล้วก็อันนี้จะเป็น Space Bar เขียนว่า HyperX แบบนี้เปลี่ยนได้สวยงามทีเดียวนี่ครับแล้วก็มี keycap puller มาให้อันหนึ่ง ใส่เป็นแหวนเลยทีเดียว อ่ะส่วนตัว แป้นพิมพ์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวแป้นพิมพ์เองค่อนข้างเซอร์ไพรส์กับน้ำหนักเหมือนกันนะ เป็น คีย์บอร์ด 60% ที่น่าจะหนักที่สุดตั้งแต่ ADBIG เคยจับมาแล้วมั้งนะครับหมายถึงน้ำหนักของตัวแป้นพิมพ์นะ ข้อดีหนึ่งอย่างที่จับแล้วรู้สึกหนักก็คือมันให้ feeling ของความแข็งแกร่ง มันให้ feeling ของความคงทนแข็งแรงนะครับ ทั้งที่ขนาดมันไม่ได้ใหญ่ feel สัมผัสมันดูแบบบึกบึนหน่อยๆนะครับ เพราะว่าวัสดุที่เขาใช้นะครับ แล้วก็วัสดุที่ใช้คือเนียนมากจริงๆนะฮะ ทั้ง body นะครับในตัวฐานเนี่ยเป็นตัวอลูมิเนียมหมดเลย อลูมิเนียมอลลอยอย่างที่ชื่อรุ่นเขาระบุเอาไว้นะครับ ก่อนที่จะไปดูด้านหน้าของเขาดูด้านหลังก่อนเลยแล้วกัน ตรงนี้นะครับ มีโลโก้ HyperX ตลอดทั้งฐานตรงนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ยกระดับของตัวแป้นพิมพ์ได้ 2 ระดับนะครับ รวมกับเดิมๆก็คือ 3 ระดับนั่นเอง นะนี่ฮะ1 2 และระดับ 3 นะครับ มียางรองที่ฐานนะครับ พร้อม label บริเวณตรงนี้ ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นหัวเชื่อมต่อ ที่ลึกเข้าไปด้านในนะครับ ข้อดีของมันคือเวลาใช้งานนะฮะมันจะค่อนข้างที่จะ stable หน่อย เวลามันเข้าไปแบบนี้เนี่ยโอกาสที่มันจะหักมันจะน้อยกว่าเวลาที่หัวมันลอยออกมาใช่ไหมฮะแล้วก็รูเสียบนี่ค่อนข้างแน่นทีเดียวเลย เสียบเข้าไปแบบนี้ชึบพร้อมใช้งานได้เลยนะครับตัวสายเองก็เป็นสายถักด้วยนะ สายถักก็จะดูเก็บงานได้ค่อนข้างละเมียดละไมพอสมควรทีเดียวนะครับสวิตช์ของตัวแป้นพิมพ์ตัวนี้นะครับอย่างที่เห็นกันในแถบตรงนี้เนี่ยเห็นสีไหมฮะสีแดงนะครับตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับสวิตช์ Red Mechanical นะฮะแต่เป็น HyperX สวิตช์นะไม่ใช่ Cherry MX ไม่ใช่ Kailh หรือว่ายี่ห้ออื่นนะครับคุณสมบัติของไอ้เจ้าสวิตช์นี้จะมีแรงกดสั่งการอยู่ที่ 45 กรัมนะครับมีจุดสั่งการอยู่ที่ 1.8 มิลลิเมตรคลิกได้นะครับอยู่ที่ 80 ล้านครั้งเลย เสียงค่อนข้างเงียบแล้วก็ลั่นค่อนข้างไวดีทีเดียว เดี๋ยวเราไปว่ากันในส่วนต่อไปกันเลยนะครับการวาง layout ของตัวแป้นพิมพ์นะครับก็จะเป็นสไตล์แบบ ergo เนาะ แล้วก็ตัวแป้นนะฮะก็จะเป็นแป้นลอยนะครับวัสดุงานดีจริงๆเว้ย แล้วเล็กน่ารักกระทัดรัดมุ้งมิ้งมากๆเลยนะครับงานดีงานดีมีความโค้งในลักษณะเหมือน iPhone เลยนะเก็บงานผมชอบมากเลยสำหรับตัวงานนะครับเดี๋ยวเราลองเสียบสายแล้วมาดู เวลาเปิดไฟจะเป็นยังไงนะครับคือเก็บงานค่อนข้างดีนะเป็นคีย์บอร์ดที่ ให้ feel แข็งแกร่งใช้ได้เลย เสียบสายเรียบร้อยนะครับนั่งแท่นกันหน่อย นี่ขึ้นแท่นแล้วตอนนี้นะครับ ตัวแป้นพิมพ์เองนะครับในส่วนของสวิตช์ทั้งหมดนะฮะจะเป็น PBT Double Shot นะครับด้านในสังเกตเห็นไฟไหมฮะที่เปล่งประกายอยู่ตอนนี้เนี่ยตัวไฟของเขานะครับออกแบบพิเศษเลยสวิตช์ของตัว HyperX เนี่ยจะเป็นสวิตช์แบบคล้ายๆกับอารมณ์เปลือยๆหน่อย เนี่ยพอมันเปล่งประกายไฟออกมานะฮะมันจะแบบ สว่างสว่างนะครับ แล้วมันก็จะมีในเรื่องของแสงที่ยิงออกรอบด้านด้วย ตกกระทบด้านข้างทำให้มันดูแบบสว่างไสวและสวยงามมากนะครับ ตัวการเก็บงานต่างๆนี่ถือว่าดีทีเดียวนะฮะแล้วตัว keycap แต่ละตัวจะมีความโค้งเว้าที่ค่อนข้างลึกนะ ไม่เหมือนกับตัวคีย์บอร์ดที่ ADBIG เคยสัมผัสมาเท่าไหร่นักนะครับ ตัวนี้จะเว้ามากๆเลยนะครับ ความโค้งของตัวแต่ละแป้นพิมพ์เนี่ย ถือว่าเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดู ส่วนนี้กัน นี่ครับ นี่คือตัว spacebar นะฮะ spacebar เดิมๆ แล้วตัวสวิตช์จะอยู่ด้านในนะครับ เห็นสวิตช์ไหมฮะ สวิตช์จะเป็น HyperX Red นะครับแบบนี้นี่ใสๆเปลือยๆอย่างที่เขาแจ้งมานะครับ ข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนก็คือเห็นไหมฮะไม่ใช่เป็นแบบลวดนะครับ เป็นแบบสวิตช์กดลงไป ทำให้เวลาใช้งานมันก็จะสะดวกมากขึ้น แล้วก็มี ในเรื่องของความ stable มากขึ้นในการใช้งานนะฮะ นี่ฮะอ๋อเปลี่ยนปุ๊บสวยปั๊บ เปลี่ยนปุ๊บนะครับไฟเปล่งประกายแล้วมีโลโก้ HyperX ด้วยสวยดีนะ รวมไปถึง Escape ครับ อันนี้แน่นต้องใช้ Keycap Puller นี่ เปลี่ยนเป็นโลโก้ HyperX แบบนี้มีแถมมาให้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าสามารถใช้ตัว Keycap แต่งได้นะครับ หลาย ๆ ยี่ห้อผมว่าทำรองรับมานะฮะ เดี๋ยวให้ดูตัวสวิตช์กันนิดนึงด้านในนะครับ หลาย ๆ คนอาจจะได้เห็นภาพกันด้วยว่าหน้าตาของสวิตช์เขาเป็นอย่างไร อุ้ยแน่นมาก แน่นมากเวอร์ อึ๊บ นี่ฮะ อันนี้คือโฉมหน้าของตัวสวิตช์ของเขานะครับ ดีไซน์ก็ค่อนข้างแปลกและแตกต่างอยู่นะ แกนก็จะเป็นแกนเครื่องหมายบวกเหมือนสวิตช์ทั่วไป แต่ว่า layout ในการจัดวางเรื่องของไฟอะไรต่างๆ นี้ก็ถือว่าโดดเด่นทีเดียวนะครับ ส่วน keycap นะครับ นี่ฮะ keycap แบบ PBT ด้านในนะเป็นแบบ 2 ชั้นนะเสริมความแกร่งความแข็งแรงของเขา แล้วก็ตัวฐานอย่างที่เห็นนะครับบริเวณตรงนี้นะฮะจะเขาเรียกว่าจะมีการทำ CNC ขึ้นมานะครับเป็นแอ่งลงไปไม่ได้เป็นผืนราบนะครับ เหมือนเป็นแอ่งรอบตัวกรอบของตัวคีย์บอร์ดเลย น่าสนใจดีเหมือนกันนะ แล้วก็เนื้องานถือว่าข้างในค่อนข้างดีทีเดียวนะครับในส่วนของตัวฐานนะเป็นอลูมิเนียมตลอดทั้งตัวเลยนะครับ รวมไปถึงบริเวณด้านล่างนะครับ ก็จะมีพวกคีย์ลัดต่างๆ ซึ่งเราสามารถกดใช้งานได้โดยปุ่มฟังก์ชัน ซึ่งเขาจะย้ายมาไว้บริเวณด้านขวาสุดด้านล่างเลยนะครับ ส่วนของปุ่มฟังก์ชันต่างๆ แถบด้านบนก็จะเป็น F1 ถึง F12 นะครับ ปุ่ม delete นะครับ print screen อะไรต่างๆ แล้วก็จะมีในเรื่องของการปรับสีไฟ การปรับเปลี่ยนโหมดไฟสามารถทำได้เลยนะครับ กดฟังก์ชันแล้วก็ เปลี่ยนโหมดไฟได้เลย เปลี่ยนสีเปลี่ยนโหมด ตามแต่เราจะชอบใจได้เลย แล้วก็เพิ่มแสงลดแสงได้แบบ manual เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นตัวมัลติมีเดียต่างๆ เพิ่มเสียงลดเสียง mute เสียง แต่อีกหนึ่งอย่างที่ขาดหายไปบนคีย์บอร์ด 60% นี้หลายๆคนต้องทราบไว้เลยนะครับ คือแป้นพิมพ์จะไม่มีปุ่มลูกศร นะ จะไม่มีปุ่มลูกศรนะครับ 60% จะตัดไป แต่ถ้าเป็น 65% ของหลายๆแบรนด์จะยังมีอยู่นะครับ ดังนั้นคุณต้องรู้ไว้ก่อนนะว่า หายแน่นอนสำหรับปุ่มลูกศรนะครับ โอเค นี่คือภาพรวมของแป้นพิมพ์นะครับ หลายๆคนอยากจะได้ยินเสียงตัวคีย์บอร์ดกันแล้วใช่ไหมอ่ะจัดมาฮะ เดี๋ยวใส่ตัว keycap คืนเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูกัน ว่าเสียงของแป้นพิมพ์จะเป็นอย่างไรนะครับ ใส่ keycap เข้าไป ก็อารมณ์คล้ายๆกับ keycap Cherry ทั่วไปนะครับ ผมว่าเอามา ใช้งานปรับแต่งได้อยู่แล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะไป ดูในส่วนของตัว เสียงนะ ให้ดูความสูงของแป้นก่อน เวลายกสูงขึ้นมานะครับ แบบนี้นะฮะ อันนี้คือเลเวลสูงสุด แล้วก็เลเวลที่รองลงมานี่ฮะ นี่ แล้วก็แบบระนาบลงไปเลย feeling ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงดูกัน ไปฮะ WASD ฮะ Enter นะ Backspace Space Bar เสียงละมุนมากเลยอะฟังแล้วเหมือนอยากจะหลับเลยอะ <laughs> เสียงค่อนข้างละมุนฮะ ไม่แสบแก้วหูดี เหมาะสำหรับใช้ในห้องนอนเวลาเล่น Apex แล้วเมียหลับอยู่ แล้วก็เล่นของเราไป ใส่หูฟังไป เฮ้ย เสียงละมุนมากเลยนะ Enter เรียกว่าไม่วากเลยนะครับสำหรับตัวเสียงของตัว คีย์บอร์ดตัวนี้ซึ่งเป็น HyperX Red นะ feeling ค่อนข้างละมุนดี อารมณ์แบบเล่นเลสเลยนะครับ แต่มันจะมีความละมุนที่บอกไม่ถูกเหมือนกัน อันนี้ต้องลองไปกดเองนะครับอ่ะนี่คือในส่วนของทางกายภาพในเรื่องของเสียงและการออกแบบของตัวคีย์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ Unity แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปกันครับผม เรามาอยู่กันในซอฟต์แวร์ Unity นะฮะของตัว HyperX นะครับไอซอฟต์แวร์ตัวนี้เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ใน Microsoft Store เลยนะ โดยเวลาเข้ามาปุ๊บก็จะเจอกับหัวข้อคีย์บอร์ดนะครับ ที่จะโชว์อยู่ก็คือตัวนี้เลย HyperX Alloy Origins 60 นะครับ เข้ามาปั๊บจะมี 2 หัวข้อก็คือ Light กับ Key นะฮะ Light นี่ก็จะเป็นในเรื่องของแสงนะครับที่เราสามารถปรับเอฟเฟกต์ต่างๆได้ตามชอบใจเลยนะฮะนี่เป็นแบบพระอาทิตย์นะแบบ wave นะครับแบบ Twilight นะฮะ Twilight ก็จะเหมือนแบบดวงดาวนะ Solid นะฮะ Solid ก็จะเป็นสีคล้ายๆสีเดียวนะครับ Sweep นะครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ wave นะแล้วก็จะมี Confetti นะครับ Breathing นะครับแต่ที่สวยสุดผมว่าน่าจะเป็น Sun นะฮะกับตัว Wave นี่แหละสวยดีนะ แล้วก็เราสามารถที่จะ add ได้เลยตรงนี้นะครับ add effect เข้าไปเลือกในเรื่องของความสว่างเลือกในเรื่องของ angle ได้นะครับ ว่าจะให้เฉียงได้แบบไหนเฉียงแบบ45องศา80องศาได้หมดเลยนี่ถือว่าดีนะเพราะว่าหลายๆแบรนด์ยังทำแบบนี้ไม่ได้ในลักษณะแบบ auto นะฮะต้อง manual อันเองนะครับเราก็จะเลือกในเรื่องของ speed ได้อันนี้แบบโหวุบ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 กันเลยสวยมากเลยนะครับรวมไปถึงอันนี้จะเป็นการตั้งค่าปุ่ม macro นะครับหรือว่าเป็นปุ่มคีย์ลัดต่างๆได้ด้วยเราสามารถ assign ได้เลยนะครับความสว่างแบบ manual เลือกปรับได้เลยตรงนี้นะครับมี game mode ให้เลือกด้วยมี preset ต่างๆด้วยที่เขาเซตเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วซึ่งนี่คือซอฟต์แวร์ Unity นะครับที่สามารถปรับแต่งผ่านตัวอุปกรณ์ของ HyperX ได้เลย เรียบร้อย1คิวไปแล้ว mute เสียงก่อน นี่คือคีย์บอร์ด Alloy นะครับซีรีส์ Alloy จาก HyperX ชื่อยาวมากผมยังจำไม่ได้เลยเนี่ย HyperX Alloy Origin 60 นะครับคีย์บอร์ดที่เนื้องานถือว่าใช้ได้เลยนะครับโดยเฉพาะกับความที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยตลอดทั้งตัวเครื่องให้ feeling ในการใช้งานที่ค่อนข้างบึกบึนแข็งแกร่งนะราคาของเขาอยู่ที่ 3,290 แพงไหมครับเพื่อนๆ ผมให้เพื่อนๆเป็นคนตัดสินใจก็แล้วกันแต่ถ้าถาม ADBIG เอง 3,290 กับเนื้องานแบบนี้ผมมองว่าก็ไม่ได้สูงมากนะครับแล้วที่สำคัญตัวนี้สวยมากเลย Space Bar ถือว่าดีนะครับมี Keycap แถมให้ 2 ตัว feeling ในการใช้งานของ Switch HyperX Red ผมว่าใช้ได้นะมีความละมุนตัว Keycap ต่างๆถือว่าดีนะครับภาพรวมถ้าในมุมมองผม 3,290 ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะสีสวยด้วยนะครับซอฟต์แวร์ก็ใช้งานได้ไม่ติดขัดนะครับติดอยู่อย่างเดียวคือตัวซอฟต์แวร์นี่แหละมันจะไม่ใช่ซอฟต์แวร์แบบแอปพลิเคชันที่เป็น .exe เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้มี ID Microsoft อยู่เพื่อนๆจำเป็นต้องสมัครนะครับถึงจะไปดาวน์โหลดไอตัวซอฟต์แวร์ปรับแต่งตัวนี้ได้นั่นอาจจะเป็นข้อหนึ่งที่ อาจจะขัดใจหลายๆคนนะครับรวมไปถึงอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือในส่วนของแพ็กเกจนะครับที่ผมมองว่าอาจจะลดต้นทุนไปหน่อยแม่คือไม่มีที่ครอบกันฝุ่นอะไรมาแล้วเป็นซองพลาสติกแบบนี้เลยอ่ะ ซึ่งถ้ามันมีที่ครอบมามันก็จะให้ feel ในเรื่องของแพ็กเกจที่ดูพรีเมียมขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ แต่ถ้าวัดกันในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในเรื่องของเนื้องาน ผมว่ามันเป็นคีย์บอร์ด 60% ที่โอเคมากๆเลย ถึงแม้มันจะเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ใหญ่นะ มันไม่ใช่แบรนด์แบบ custom high-end อะไรขนาดนั้น แต่ตัวนี้กับราคาเท่านี้ผมว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับ แต่ทั้งนี้อย่าเพิ่งเชื่อ ADBIG ไปลองจับดูก่อน ADBIG อาจจะเข้ามือแต่เพื่อนๆที่ใช้คีย์บอร์ดในรูปแบบอื่นมา อาจจะไม่เข้ามือก็ได้ไปลองจิ้มดูก่อนนะ เพราะเงิน 3,000 บาทก็ไม่ใช่น้อยนะ ไปลองดูก่อน แต่โดยภาพรวมถือว่าดีนะครับ และที่สำคัญคือตอนนี้เริ่มเมื่อยมือแล้ว เพราะว่าวัสดุมันเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะฮะ เริ่มหนัก <laughs> หนักจริง อยากจะให้ไปลองจับดูนะฮะอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัว HyperX นะครับ Alloy Origins 60 นะครับคีย์บอร์ด 60% ในราคา 3,290 บาท เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมาก ๆ กับคีย์บอร์ด 60%ในท้องตลาดอยากจะให้ได้ลองกันนะครับ ขอบคุณ HyperX ประเทศไทย ขอบคุณทางคุณแจ๊ะด้วยนะครับ a s c e n t y นะฮะที่ติดต่อเป็นเรื่องเป็นราวให้สำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้อยากรีวิวเอง ซึ่งก็ นับได้ว่าคิดไม่ผิดจริง ๆ ที่ได้ลองรีวิวเพราะมันเป็นคีย์บอร์ดที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ถ้าซื้อมาแล้วใช้งานแล้วเป็นอย่างไร อย่าลืมมาแชร์ข้อมูลกันใต้คอมเมนต์นะครับ วันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันได้ใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ